สวัสดีครับ ผมกลับมาอีกครั้งกับช่องรีวิวดาบ
ดาบอะไรครับ
ดาบพิฆาตอสูรครับ
โอ้โห ดาบพิฆาตอสูร โอ้โห มีไฟมีเสียงด้วยครับ ปราบอสูรมาแล้วกี่ตัวครับ นี่คือท่าไม้ตายอีกท่าหนึ่งของเขานะครับ เขาเรียกว่าท่าอะไรครับ ท่าเนี้ย โอ้ โอ้ หน้าตาเขาจริงจังมากครับ เขาน่าจะฆ่าอสูรได้หลายตัวแล้ว มีอสูรมายังครับ ได้กินไหม
ทำแทง อุตแรงโหด พอไม่ต่อยทำแผงทำแสงเทส เสียม
โอ้ โห พลังเยอะมากครับ เขากำลังมองหาอะไรอยู่ครับ อาจจะมองหาอสูรแน่นอนเลยครับ ตอนนี้เขาเดินเหมือนไททัน ตกลงเขาจะเป็นไททันหรือจะเป็นอะไรครับเนี่ย จะเป็นนักล่าอสูร เขาน่าจะยังไม่เจออะไรเลยครับ ก้มหน้าหาต่อไปเรื่อยๆ โอ้โห หน้าตาน่ากลัวมาก โอ้โห เขาฟันไม่เลือกเลยครับ ถ้าเจออสูรนี่น่าจะฆ่าตายหมดเลย นี่เขามีท่าไม้ตายแล้วครับ อืม เขาน่าจะเหนื่อยครับ โอ้โห โอ้โห เป็นตัวที่เก่งที่สุดเลยนะครับนี่ ปราบอสูรมานับไม่ถ้วน อาวุธคู่กายของเขาคือดาบพิฆาตอสูร โอ้เขากำลังทำอะไรครับ มืดไปหมดแล้วครับ เขาหาอะไรครับตอนนี้ เขาวางดาบแล้วเขาหาอะไรอยู่ โอ้โห ตอนนี้เขาเป็นไททันนะครับ ไททันมากินคนหรือเปล่าครับเนี่ย ไททันไล่ดาบแล้วครับ ไททันจะทำไงต่อครับ มองหาอสูร โอ้เอาดาบเก็บก่อนครับ เดี๋ยวอสูรไม่กล้ามา เก็บดาบเรียบร้อย โอ้โห เอาดาบใส่ข้างหลังเลยครับ อ่า อสูรน่าจะไม่มีแล้วครับวันนี้ น้องภูเก็บดาบเรียบร้อยแล้ว วันนี้น่าจะต้องไปพักแล้วครับ ปราบอสูรมาเหนื่อยเหลือเกิน โอ้โห ไงครับ โอ้โห ดาบไม่มีไฟแล้วครับ ฐานน่าจะหมดแล้วครับ ดาบยาวเหลือเกิน
อืม
โอ้ ดาบมันช่างยาวเหลือเกิน โอ้ กว่าจะเอาออกมาได้ อือหือ อื้อหือ
แสงเท็กเซีย
อ
มื
ม
เฮ้ย
เฮ้ย
มีดาวอันหนึ่งนั่น
ไหน โอ้ เจ้าน่าจะเห็นเงาของตัวเองแล้วแหละ
ไหน
เฮ้ย โอ้โห ทำไมตายอะไรอีกนี่ เขาจะมีท่าไม้ตายใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ ไปไหนแล้ว
ลงทอฟาร์ม